แล้วนิเทศออน เตรียมตัวให้ดีนะนิเทศออนไลน์นะ
เส้นหมี่ก็4 โลประมาณ
ประมาณ8 โล
จ้า8 โล
หมดทุกวัน
หมดทุกวันจ้ะ
เป็นไงลูกค้าเป็นไงเนี่ย
ลูกค้าก็ตอบรับดี
ตอบดี
<laughs> จ้ะก็ว่าโอเคอยู่ ก็แต่ก็เราก็บอกเขาเลยนะว่ามันเป็น ใหม่ๆอยู่
ชามจักบาทนะธรรมดา
ชามมีตั้งแต่15 15 20 30 30คือพิเศษ
โอ้
จ้ะ
มีน้ำอะไรนะน้ำเก๊กฮวย
มีน้ำเก๊กฮวยน้ำ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ลำไย
โอเคครับ
ตอนนี้กำลังจะทำน้ำโอเลี้ยงอยู่
เปิดนานหรือยัง
เปิดได้5 4 5 5 วันมั้งหนู ประมาณนั่นแหละ
4-5 วัน
จ้า จะถึงอาทิตย์เลย ก็ว่าพรุ่งนี้จะหยุด
ปกติจะหยุดวันศุกร์
จ้าจ้าจะหยุดวันศุกร์เนี่ยยังไม่ได้หยุดเลยจะหยุดพรุ่งนี้แหละจ้ะ
เปิดทุกวันศุกร์เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันยกเว้นวันศุกร์จ้ะ
ยกเว้นวันศุกร์ เปิดตั้งแต่จักโมง
ก็9 โมงเช้า
ถึง
ถึง ก็แล้วแต่มดน่ะส่วนมากก็จะมดแค่บ่ายเที่ยงบ่ายบ่ายสองกัน
นี่
จ้า
ไม่เกินบ่ายสองก็หมดเลยเนาะ
ไม่เกินบ่ายสองก็หมดแล้วค่ะ แค่ประมาณ12 ลิตรแค่นั้นเอง
นี่
จ้ะน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็คอนๆแค่นี้เอง
คนแถวไหนเขามากิน
คนบ้านคนน้อยบ้านคนน้อยบ้านน้องอ้อ บ้านเพิกไหนไม่รู้เขาก็มาตามเพจตามไลน์อะไรเงี้ย
อันนี้ อยู่ตามอยู่บ้านเพิ่มเนาะ
จ้าอยู่
บ้านเพิ่มแต่ส่วนของไปทางบ้านเขาน้อยเนาะ
ไปทางคนมาทางหนองอ้อ
ไอ้เนาะ
อ้าวหนองอ้อคนหน่อยอยู่ระวังไปทางสองทาง
เขาน้อย ตรงขามภาษาจีน
จ้า
หรือตรงแถวบ้านตะซอยก็เลี้ยวซ้ายก็ได้
อ่าจ้ะ
เนาะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
โอเคครับ สนใจก็มาซื้อมานะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแม่ค้าชื่ออะไรเนาะ พี่นกน้อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
086
086
591
591
3097
3097เดี๋ยวเราไปชิมครับว่าจะอร่อยขนาดไหน35 บาท20แล้วก็30ครับพิเศษ30โอเคครับไปดูกันครับ
น้ำบริการเอง
อันเส้นเล็กหมูอันนี้พิเศษเนี่ย30 บาท ครับ
จะได้คู่กัน
โอเคค่ะ
อันนี้ยังไม่ปรุง
ยังไม่ปรุง
รสชาติเป็นไง
รสชาติ
ก็ไม่เค็มไหมหรือจืดหรือธรรมดาหรือแบบ
ก็ อันเข้มข้นแล้วค่ะ
เข้มข้นแล้ว
ค่ะถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เติม
อ๋อ
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ น้ำส้มนะคะอันนี้โอเคแล้วค่ะ
โอเคครับอันนี้ของผมครับ
บะหมี่เนาะ
ครับ2 4 6 6 6 6
ของครูจอยสั่งเลย
เล็กแห้ง
ลูกครับ
เล็กแห้ง
หรือเปล่าหนู
พิเศษก็ได้ค่ะ อ๋อธรรมดาธรรมดาดีกว่าค่ะ
อ่าโอเค
เป็นไงครับรสชาติวันนี้พี่น้องมันเอง
ยังไม่ได้กินค่ะ
<laughs> อ่ะลองเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเชิญชวนนะคะ
อร่อยเนาะ เชิญชวนก๋วยเตี๋ยวไอ้น้ำดำๆนี่เขาอะไรก็เรียกน้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
เขาใส่น้ำตกค่ะเขาใส่เลือด
<laughs> น้ำตก อ๋อใส่เลือดเนาะ
ค่ะ
ไปลองหน่อยรสชาติเป็นไงพอกินได้ไหม
รสชาติก็ค่ะ เหมาะกลางๆนะคะถ้าคนไหนชอบรสเข้มข้นก็ปรุงเพิ่มนะคะ
กลาง โอเคครับ ครับวันนี้มาเชิญชวนมาดู ก๋วยเตี๋ยว บ้านนอกนะครับ อยู่ในป่าครับ ตรงประชาจีนเข้ามาได้ครับ ครับ ครับก็มาหาก๋วยเตี๋ยวกินบ้านคุมมนูนนะครับ คุมมนูนอยู่พลชลก <laughs> ก็มาเชิญชวนครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้ปรุงครับ ผมชอบแบบ บ้านๆไม่เคยปรุงนะครับ แต่ว่าใครสนใจก็ มาหาชิม แต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะปรุงก็คือใส่พริกนี่ครับ อุ้ยตุ้ยแบบนี้ครับ กินได้พริก <laughs> อยากให้ว่าวะ <laughs> ครับก็รสชาติใช้ได้ครับ ก็30 บาทพิเศษนี่30อันนี้ธรรมดาธรรมดาก็20แล้วก็มี15 บาทของเล็กน้อยเนาะเล็กๆนะครับ ก็ ถ้าแต่เขาไม่มีข้าวขายเนาะใครอยากกินข้าวเอาห่อข้าวมาได้เอ้ยพูดเล่น <laughs> เอาพูดจริงนะโอ้ก็มี
เกาเหลาได้
เอาเกาเหลาได้
มีเกาเหลาแต่ว่าต้องห่อข้าวมาหรือว่ามีข้าวเลย
มีเกาเหลาห่อข้าวมาเอง
หรือมีข้าวขายค่ะ
มีข้าวขายไหม ไม่มีเนาะเขาไม่มียังไม่มีครับ วันนี้วันเปิดได้5 วันครับ ก็ บ้านตาอ่อนเนาะ ทองชุกนอกเนาะครับบ้านคุมมนูน ครับ ก็ เชิญชวนครับ ตอนนี้ก็ขายมา5 วันก็หมดทุกวันประมาณ8 โล นะเส้นเล็กกลางใหญ่นะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเป็นลูกชิ้นแล้วก็เป็นเนื้อหมูครับก็เชิญชวนพี่น้องมาเอง มาหาแวะ เที่ยงๆครับ ก็อากาศ นี่ครับลองแหงนดูข้างบนนี้ เป็นชายคาครับไม่ร้อนครับ อยู่ใต้ต้นไม้ครับ ครับนู่นมีมุมถ่ายรูปได้นี่นะแดงพิ้วนี่น้ำลำไยน้ำอะไร5 บาท 10 บาทนะครับ น้ำเก๊กฮวย มาเช็คอินครับถ่ายรูปครับ นี่ครับ มาเก๊กหล่อด้วยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะทำส่วนเสริมเพิ่มเติมต่อไปครับครับ อยากได้รั่วนะ <laughs> ขอรั่วได้สักอันนะ <laughs> นี่ครับผมมีนะน้ำก็ทุกๆครับน้ำเปล่า น้ำขวด10 บาทเป๊ปซี่13 บาท มีเก๊กฮวย5 บาท 10 บาทลำไยดา5 บาท 10 บาทครับก็มาซื้อมาหานะครับน้ำบริการเองฟรีครับครับมีตอนนี้มีโต๊ะนั่งอยู่ประมาณ2 4 6 8 10 2ประมาณ15 ตัวนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงๆมากินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับครับ
สีดำก็ได้ สีดำ